โอ้โห โอ้ดูเดี๋ยวดูรอบนะครับดูครับดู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 โอ้โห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 โอ้ไวกว่านี้มันไม่มีแล้วแหละ สวัสดีครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้าครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัวคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันราง AiSTD พอดีเมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากบ้านนานครนายกก็ไปติดคันเร่งไฟฟ้ากับดันรางเหมือนกันในรุ่น อีซูซุ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับก็วันนี้ มาติดอ่าเป็นฮีโน่นะครับ เดิมๆเลยคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนนะครับ <laughs> เสียวเสียว วันนี้ไม่โดดรถนะครับสูงเกินไป ก็ เดิมคันนี้จะเป็นอ่าสองหกศูนย์นะครับผมเป็นปั้มสายนะครับก็เลยไปวางเครื่องมาใหม่เป็นเครื่อง P สิบเอ็ด นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้าอ่ะโอเคก็เป็นรถรถพ่วงแม่ลูกบรรทุกอาหารสัตว์นี่ก็เป็นลูกคันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นแม่นะครับผม อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่แถวแถวเลยฟิวเจอร์มานะเป็นแถวแถวนวนครนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม มืดค่ำนิดนึงนะครับ วิ่งแต่เช้าเลย อ่าอันนี้ก็เป็น กล่องดันรางของเรานะครับผม ก็ step เดิมเลยมีสวิตช์เปิดปิดด้านหลังมีวัดแรงดันนะครับมีโหมด เอ ไอ ในตัวนะครับผมอ่าไม่มีจุดหลังเลขห้านะครับคือปิดกล่อง มีจุดก็คือเปิดกล่องนะครับนี่เรียนตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่ามีเก้าเบอร์ เอ ไอ อันนี้คือจะใช้ดีมากจะเหมาะกับรถหนักที่ดันเขาเยอะๆนะครับผมมันสามารถวิ่งไปถึงเบอร์เก้าได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับจะล็อกไว้ที่เบอร์ห้านะครับก็คือเน้นอัตราเร่งแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันนะครับส่วนคันเร่งไฟฟ้า ก็ step เดิมครับผม เอ ไอ นะครับรถเปล่า แล้วก็โหมด เอส พี รถหนักขับแค่นี้ครับเน้นอัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันเดี๋ยวมาลองสัมผัสคันเร่งดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห โอ้ดูเดี๋ยวดูรอบนะครับดูรอบดูรอบกระดิกนะครับ อ่า ไวไปไหน อ่าคือรอบกระดิกดูครับดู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 โอ้โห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 โอ้ยไวกว่านี้มันไม่มีแล้วแหละ ก็นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ติดตั้งแล้วไม่มีปัญหาไฟโชว์อะไรนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับด้านหน้ารถนะครับ ก็คันนี้เป็น รถ remap มาแล้ววางเครื่องมาใหม่แต่คันนี้ remap ไม่เยอะรีประมาณมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีอยู่แล้วแต่อยากดีเพิ่มกว่านี้ก็มาเพิ่ม ด้านล่างนะครับแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้าช่วยเรื่องอะไรคันเร่งไฟฟ้าช่วยเรื่องอัตราเร่งประหยัดน้ำมันนะครับเหยียบคันเร่งน้อยแต่ได้รอบที่ไวขึ้นนะครับผมส่วนด้านล่างจะเป็นการเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดเรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับคันเร่งไฟฟ้าใช้คู่กันกับดันรางนี่คือ อัตราเร่ง ประหยัดน้ำมันนี่คือสุดยอดจริงๆครับผมเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ว่าขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าผมติดให้ลูกค้ามาหลายร้อยคันแล้วก็ได้ตามที่ผมพูด ทุกคลิปตามที่ผมรีวิวทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีนัดต่อที่บ้านต่ออีกคันหนึ่งก็เป็นตัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปติดคันเร่งไฟฟ้าตรงนั้นนะครับผมถ้าอยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับในช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok จำชื่อผมไม่ได้หาผมเจอแน่นอนครับผมเลือกใช้บริการช่างวินก็เหมือนเลือกเมียครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลดีครับสวัสดีครับ